สาธารณสุขอำเภอชะอำได้เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนกว่า 700 รายค่ะ วันที่ 13 สิงหาคม 2564 ที่โรงพยาบาลชะอำ นายประสานวงราวัลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายประกาศสิทธิ์ชมชื่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำ ได้นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุข บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลชะอำและอสม ให้บริการฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 และซีโนแวคเข็มที่ 1 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง 7 โรคเรื้อรัง และประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนหมอพร้อมกับโรงพยาบาลชะอำ สาธารณสุขอำเภอชะอำจำนวน 793 ราย เพื่อเร่งป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ไม่ให้ขยายเป็นวงกว้าง พร้อมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ก่อนเปิดรับนักท่องเที่ยวในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวต่างประเทศที่ลงทะเบียนขอรับวัคซีนไฟเซอร์ กับกงสุลในแต่ละประเทศนั้น ทางโรงพยาบาลชะอำได้ส่งอีเมลยืนยันข้อมูล รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่ชาวต่างชาติแล้วประมาณ 120 ราย ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกให้กับชาวต่างชาติ ในช่วงบ่ายของวันที่ 14 สิงหาคม ขอให้ชาวต่างชาตินำพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชน ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อขอรับวัคซีนให้กับประชาชนชาวต่างชาติ ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อน หรือข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0982594526 โรงพยาบาลชะอำ